สวัสดีครับพบกับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรดเอเช่นเคยนะครับวันนี้เอารถ Toyota Camry นะครับปีโมเดล 2013 มานำเสนอตัวนี้เป็น 2.0G นะสีดำสวยๆนะครับ หน้าตาผมมองว่าตัว โฉมเนี้ยดูดีนะครับดูภูมิฐานดี ดูเป็นผู้ใหญ่ นะ ดูดีกว่าตัวใหม่ด้วยนะครับ แต่ในเรื่องของออปชันเดี๋ยวมาว่ากันนะครับคันนี้เปิดเพียงแค่ 449,000 บาทนะ 2.0G 449,000 บาทปี 2013 นะครับสีดำสวยๆใครสนใจรีบนะครับคันนี้ สภาพสวยๆแบบนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะครับไปไวมาไวแน่นอนนะครับ ในส่วนของด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับนะ ผมยังชอบนะครับชอบด้านหน้าชอบดีไซน์ของรุ่นนี้ มากกว่ารุ่นใหม่ รุ่นใหม่ดูเขาเน้นในสปอร์ตมากเกินไปนะครับ เน้นสปอร์ตมากเกินไปแต่ตัวนี้ดูเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ดูภูมิฐาน นะ ดิสเบรกทั้ง4ล้อนะครับพ่วงด้วยระบบความปลอดภัย ABS มาให้ EBD มาให้ นะปี 2013 เครื่องยนต์ VVTi คันนี้สวยๆนะครับให้ดู ภายนอกนะครับเดิมๆรับประกันไม่ชนหนักนะครับนะรับประกันไม่ชนหนัก มีเบียดมีเสียดบ้างร่องรอยเก็บให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เก็บให้ชนหนักไม่มีนะครับอันนี้ผมรับประกันได้เลย นะให้ดูรอบคันกันไปก่อนนะครับ ส่วนด้านหลังสวยงามอยู่แล้วนะครับ นะ ด้านหลังโฉมนี่สวยนะด้านหน้าก็ดูคือดูลงตัวดีนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในนะครับคันนี้ นะ รายละเอียดการผ่อนนะครับคันนี้จัดได้เต็มนะฟรีดาวไปนะครับสำหรับลูกค้าที่เงินผ่อนนะครับ นะ ฟรีดาว ออกรถ0 บาทผ่อน 8,000 8,000 ขึ้นไปนะครับประมาณ 8,200 8,300 นะ ไม่เกิน 8,500 นะครับ ออปชั่นด้านในนะครับพวงมาลัยก็ดูหรูหรานะครับขนาดไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปจับกระชับมือ นะครับเป็นมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง นะ ในส่วนของ ตัว ออปชันอื่นๆก็กระจก ไฟฟ้าทั้ง4บานและเป็นออโต้ทั้ง4บานด้วย แล้วกระจกเซ็นทรัลล็อกมาให้ นะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ เบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางมีหนุนเบาะมาให้ด้วยนะ ตรงประตูมีไฟ welcome light หรือไฟ ground light มาให้นะครับส่องสว่าง นะคันนี้นะครับ ไมล์ก็อยู่ประมาณ 190,000ตีไปซะ200,000นะครับนะไม่200,000นะ190,000กว่า นะครับ เกียร์อัตโนมัติ4 สปีด โหมด S นะครับ วิทยุติดรถฟอนต์เดิมๆใช้งานได้ดี นะครับแผ่น CD 6 แผ่นนะ ลายไม้แดชบอร์ด ก็หรูหรานะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าให้ด้วย นะคันนี้มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ ภายในก็ดูดีดูสวยงามนะ เบาะคู่หน้าไฟฟ้านะครับ ตำแหน่งผู้บริหารนั่ง ก็ยังดูดีดูสวยงามเบาะ เป็นลายรู สีเบจให้อารมณ์สว่าง อารมณ์ไม่อึดอัดสายตานะครับภายในดูกว้างขึ้นเพราะเป็นอารมณ์สีเบจนะ ก็ยังดูดีสำหรับรถ ปี 2013 นะครับ 449,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 จัดได้เต็มฟรีดาวน์นะครับคันนี้สำหรับลูกค้าเครดิตดีขอดอกเบี้ยพิเศษได้ นะ ความหรูหรายังคงอยู่นะครับ นะตามสไตล์รถระดับผู้บริหาร จะมีในเรื่องของช่องแอร์ด้านหลังมาให้ที่เขี่ยบุหรี่มาให้ทั้งสองข้างเห็นไหมที่วางขวดที่วางแก้วน้ำ ก็ดูดีดูสวยงามนะ ช่องหยิบสัมภาระด้านหลังก็มีมาให้ นะครับใครที่ชอบรถสไตล์หรูๆ ในราคาไม่แพงนะครับ ราคาถูกยีโคคาร์นะครับ แต่ละ คือความหรูหราเนี่ยต่างกันเยอะมาก นะออปชั่นก็เพียงพอแน่ต่อการใช้งานนะ เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระดีกว่า ค่อยไปดูส่วนของด้านหน้านะครับ 449,000 บาทก็ถือว่าได้รถสไตล์นี้ไปขับก็ถือว่าหรูหราพอสมควรนะครับเดินทางไกลตอบโจทย์ได้ดีมากอัตราเร่งดีนะครับเครื่อง 2.0G ไหมได้ พรม รวมไปถึง ยางอะไหล่ด้วยนะที่เป็นล้อแม็กนะครับยางอะไหล่ ยางอะไหล่ตัวนี้เป็นล้อกระทะ นะปกติเป็นล้อแม็กนะแต่ตัวนี้ได้ล้อกระทะนะครับ นะ ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ เปิดตัวราคาหลักล้านนะวันนี้ 440,000 เองก็1 ใน 3 ใน 4 เลยก็ว่าได้ของราคารถนะครับ สีดำด้วยนะครับสีดำมันแต่งสวยนะถ้าใครมีงบหน่อยนะครับ ลองจัดแม็กจัด ทรงดีๆก็ หรูหราขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับ อยากขับเดิมๆนิ่มๆก็ ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับ ยังไว้ลายอยู่นะครับสำหรับแคมรี่ นะยังน่าใช้นะครับ เครื่องยนต์ VVTi นะครับ ขับหน้าวางหน้าวางขวาง ห้องเครื่องก็เดิมๆแห้งๆนะครับคันนี้น่าใช้ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถจองล็อกรถได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ นะ คันนี้ ถือว่า ราคาไม่แรงนะครับเรามีรถมากมายนะสำหรับบริษัทเพชรยนต์ของผมนะครับ นะมีรถมากมายให้เลือก มีทุกรุ่นทุกแบบนะครับ รวมไปถึงรถตู้ด้วยรถกระบะรถ ครอบครัว นะครับแต่สำหรับใครที่มองหารถ ขับหรูๆสบายๆนั่งสบายๆนะครับ มีความหรูหราอยู่ในตัว นะก็มาดูแคมรี่คันนี้นะครับ 449,000 บาทไม่ถือว่าแพงนะครับสำหรับรถขนาดนี้ นะครับออปชั่นประมาณนี้นะ ACV 40 นะครับรหัสเจ้าคันนี้นะ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถจองล็อกรถไว้ได้นะครับคันนี้ผ่อนก็ไม่แพงนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะซื้อสดก็ บวกแวตไปนิดหน่อยนะก็ถือว่า ไม่ได้แรงมากนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ